สวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจตามล่าขุมทรัพย์ตลาด Forex นะครับ วิธีการเทรดแบบโจรสลัดนะครับผมวันนี้วันอังคารที่ 20 กรกฎาคม 2564 ครับ นะวันนี้เรามาวิเคราะห์กราฟกันเถอะเพื่อวางแผนการเทรดนะครับผม ในส่วนของ Time Frame Day วันนี้นะครับบ่งบอกว่า นะครับเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมสรุปให้ Time Frame Day Sideway นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อเรารู้ว่า Time Frame Day Sideway เนี่ยนะครับเราจะต้องหารับหาต้าน นะนี่คือเทคนิคนะ เราจะต้องหารับหาต้านและเข้าไปดูแรงซื้อแรงขายใน Time Frame H4 จากนั้นไปจับสัญญาณในการเทรดใน Time Frame H1 นะครับเราก็จะได้จุดเข้าออเดอร์ของการ sideway จาก Time Frame Day ละนะครับ Time Frame Day เหตุใดจึง sideway ล่ะนะครับเขาขึ้นมาจากแนวรับด้านล่างนะครับมาเจอแนวต้านจากนั้นก็ ลงมาพักตัวเสร็จนะครับแล้วก็มีการ sideway นะบริเวณตรงนี้นะครับ แล้วมันจะหลุดจาก sideway ตอนไหนล่ะนะครับเดี๋ยวเราต้องรอดูสัญญาณใน Time Frame Day อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าภายในอาทิตย์นี้นะจะหลุดจาก sideway หรือไม่นะครับและการที่จะหลุดจาก sideway ครั้งนี้ครับเขาจะขึ้นไปยังทิศทางเดิมไปหา 1865 1843 หรือไม่หรือจะลงมานะครับที่แนวรับ 1789 หรือ 1766 อีกครั้งหนึ่งนะครับแบบนี้นะเราต้องรอดูเขาเลือกทิศทางก่อนนะครับแต่ถ้ามองจาก Time Frame ใหญ่นะ เขาจะมีแนวโน้มขาขึ้นครับ หมายความว่าเมื่อเขาลงมาพักนะครับอันนี้มองจาก Time Frame ใหญ่ก็คือ Time Frame Week นะ เมื่อเขาลงมาทดสอบแนวรับบริเวณนี้นะครับเขาจะ มีจุดเข้าออเดอร์ขา buy ขึ้นไปต่อนั่นหมายความว่าในกรณีที่เราเทรดยาวนะ ผมกำลังจะบอกว่าถ้าคุณจะเทรดยาวจริงๆคุณมาเข้ากลางทางแบบนี้เข้าผิด แต่ถ้าคุณคิดจะลองดูนะครับ การเข้าตรงนี้ก็สามารถเข้าได้จริงๆแล้วการเทรดยาวในระบบเทรดโจรสลัดเนี่ยครับเราจะเข้าจากจุดกลับตัวนะจะได้ราคาที่ดีที่สุดนะครับ แล้วก็จุดกลับตัวในระบบเทรดโจรสลัดนั้นก็ไม่เหมือนระบบอื่นเหมือนเก่านั่นแหละนะครับต้องเรียนพื้นฐานให้เข้าใจก่อนนะ แล้วก็จะเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดมากขึ้นนะครับเพราะว่าระบบเทรดโจรสลัดนั้นนะมีความ ลึกของรายละเอียดซ่อนอยู่เยอะมากๆนะครับถ้าท่านใดสงสัยนะให้เรียนในบทเรียนฟรีพื้นฐานนะครับ ในที่ผมทำไว้ให้นะทุกคนทุกท่านก็จะเริ่มเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่ผมวิเคราะห์สิ่งที่ผมต้องการสื่อความหมายนั้นคืออะไรนะครับ ต่อไปนะอันนี้แนวรับแนวต้านนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราเข้าไปดูใน H4 นะครับตอนนี้ตัวเลขมันซ้อนกันอยู่ ทีนี้เราเข้ามาดูในส่วนของ Time Frame H4 นะครับเราจะเจอ เดี๋ยวผมขยับแนวต้านนิดหนึ่งครับ โอเคละ ตอนนี้เราเจอต้าน 1817 อยู่นะครับ แล้วก็ต้านต่อไปนะครับ ก็คือ 1825 และ 1832 นะ แล้วก็ 1843 ตามลำดับนะครับ เดี๋ยวผมดู 1843 นิดหนึ่ง โอเค 1843 ตามลำดับ โอเค ในส่วนของ Time Frame H4 ครับนะ เริ่มมีแรง buy ขึ้นมานะครับ หลังจากที่ลงมาเมื่อคืนนะ ลงมาเมื่อวานนะ เริ่มมีแรง buy ขึ้นมานะครับ มีโอกาสขึ้นต่ออยู่นะครับ ถ้าสามารถยืนเหนือ 1817 ได้นะ ถ้ายืนเหนือ 1817 ได้นะครับ กราฟมีโอกาสขึ้นต่อ แต่ว่าใน Time Frame H4 นั้นประกอบไปด้วยแท่งเทียนทั้งหมด 6 แท่งนะครับ นั่นหมายความว่าการที่เราจะมั่นใจว่ากราฟจะยืนเหนือ 1817 ได้ ต้องอาศัยแท่งเทียนใน Time Frame H4 อันนี้เรื่องกฎความสัมพันธ์ของแท่งเทียนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะต้องรอช่วงเวลาประมาณบ่าย 3นั่นเองนะครับผม ทีนี้ถ้าจะรอบ่าย 3เฮ้ยมันช้าเกินไปหรือเปล่า เพราะบางทีกราฟมันวิ่งแล้ว จริงๆแล้วถ้าเราเข้าใจแบบนี้เราเข้าใจผิดนะ การที่กราฟมันวิ่งนะครับ ก่อนช่วงเวลาหรือหลังช่วงเวลาหรือไม่ตรงกับเวลาที่เรารอ นั่นหมายความว่าเราไม่ได้เข้าใจมันว่ามันจะวิ่งช่วงไหน และเราเนี่ยกระโดดไป time frame นู้น time frame นี้มั่วไปหมดทำให้เราสับสน ถ้าคุณเทรด time frame ไหนนะครับ ให้อยู่ที่ time frame นั้น สัญญาณในแต่ละ time frame นั้นๆ จะแสดงให้เราเห็นชัดเอง คุณต้องเข้าใจ1 time frame ก่อน เพราะว่าถ้าคุณไม่เข้าใจ time frame ใด time frame หนึ่ง คุณจะไม่เข้าใจ time frame ใดๆเลย และในทางตรงกันข้ามครับ ถ้าคุณเข้าใจ1 time frame คุณจะเข้าใจทุก time frame นะครับ และนี่คือความมหัศจรรย์ของระบบเทรดโจรสลัด ต่อไปนะครับ เราดูแล้วว่า เฮ้ย ใน time frame H1 เนี่ยนะ ถ้ากราฟนะสามารถยืนเหนือ 1817 ได้ นั่นหมายความว่ากราฟมีโอกาสไปต่อที่ต้าน 1825 1832 โดยประมาณนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วแท่งนี้สมมติว่าช่วงประมาณเวลาบ่าย 2นะ กราฟสามารถยืนเหนือต้านนี้ได้นะครับบ่าย 1นะ กราฟสามารถยืนเหนือต้านนี้ได้ นั่นหมายความว่าโอกาสที่เขาจะขึ้นไปถึง 1825 1832 วันนี้นั้น มีแน่นอน นี่แหละคือการรอคอย คือการจับจุดสัญญาณว่านะ เราจะรอ buy หรือรอ sell แล้วเรารอ sell รอ buy ที่ตรงไหนนะครับ แนวรับแนวต้านเนี่ยเป็นครูที่ดีที่สุด ถ้าคุณหาแนวรับแนวต้านไม่แม่นนะครับ อะไรก็จะรวนไปหมด อะไรก็จะเป็น PA ไปหมด ทีนี้พอเกิด PA ปั๊บ บางทีมันเป็นการ sideway ไง ถ้าเกิดว่าเราไปเข้าออเดอร์ปุ๊บ เราก็จะโดนลากอย่างเงี้ยครับ แล้วพอเผลอผิดทางขึ้นมาเนี่ยก็คือแบบเสียหายได้เยอะเลยนะครับผม บางคนเข้ากราฟตอนกราฟ sideway นะ กว่าจะมีกำไรก็กราฟก็ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงนะครับ รอทีเนี่ยเป็น 10 ชั่วโมง 5 ชั่วโมงอย่างเงี้ย คุณไม่ได้เข้าตอนที่กราฟมันวิ่งไง ไม่ได้หมายความว่ากระโดดเข้าออเดอร์นะ หมายความว่าคุณต้องจับสัญญาณให้ดีนะครับ คุณต้องเข้าใจด้วยว่ากราฟจะวิ่งช่วงไหน มาพร้อม indicator มาพร้อมRSI STO พวกเนี้ยนะครับ มันจะมีจุด sideway ของมันอยู่อย่างที่ผมเคยสอนนะ หลังจาก sideway นั่นแหละคือจุดที่คุณจะเข้าออเดอร์นะ แล้วการเข้าออเดอร์ตรงนั้นต้องอาศัยอะไร 1 อาศัย PA อาศัยรับต้านที่แม่นยำ แค่นี้ก็สามารถทำกำไรได้แล้วนะ รวยด้วยนะครับ ได้เยอะด้วยนะครับ อยู่ที่ทุนของแต่ละท่านนะครับ ก็สำหรับมือใหม่นะ อยากให้เริ่มที่ 0.01 นะครับ ไม่ควรโลภนะครับ เพราะว่าเมื่อมีความเข้าใจแล้วเราจะเพิ่มหลอตนะครับ ก็ได้นะ ไม่ได้เพิ่มหลอตก็ได้นะ ไม่ได้เขาเรียกยังไงล่ะ ไม่ได้มีความวิตกกังวลใดๆเลย เพราะว่าเราเข้าใจแล้วไง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่ปัญหาครับ เข้าออเดอร์ต้องมีกำไร โอเค ฝากเอาไว้ครับ ใครยังฟังไม่ออกว่าเรารอ buy ตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวรอยืนเหนือนี่ก่อนนะ เราก็จะ buy อย่างปลอดภัย ถ้าจะ sell ต้อง sell ใต้แนวต้านพวกนี้นะครับ 1832 1825 1817 พวกเนี้ยนะ แต่ว่าตอนนี้ยังมีแรง buy อยู่นะ เพราะว่า time frame H4 นั้นนะครับ จบด้วยแท่งสีเขียวนะ โอเค แรง buy เริ่มมาละ เดี๋ยวผมต้องรีบหยุดคลิปนี้ก่อนเพื่อให้ทุกท่านได้ทบทวนแล้วก็หาจุดเข้าออเดอร์ สิ่งที่คุณจะทำได้ก็คือการตีแนวรับแนวต้านตามนะครับ อย่าลืมนะ ร่ำรวยทุกคนทุกท่าน สวัสดีครับ